วันที่ 23 ตุลาคม 2568 เวลา 7 นาฬิกา ณ บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หน้าอาคารองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี นายวิวัฒน์นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี พร้อมด้วยนายชิสกล รังสีเสริมสุข รองนายกอบจ.ราชบุรี นายมนตรี ชัยรุ่งเรือง และนายพนวัฒน์ ตนายพงศ์ เลขานุการนายกอบจ.ราชบุรี สมาชิกสภาอบจ.และหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมพิธีน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันปิยมหาราช ประจำปี 2568 โดยมีนางสาวฐิติลักษณ์ คำภา ผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรี เป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด หน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนร่วมวางพวงมาลา เบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์ เพื่อถวายราชสักการะ และรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้